สวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่ช่อง Party Channel นะครับผมวันนี้นะคะก็อยู่ร้านใหม่ของเราเอางซึ่งเป็นร้านจบับผ่าของปับปานะคะแล้วก็วันนี้เป็นวันเกิดนะโมก,กับจัดจูนั่นเองก็เลยจัดวันเกิดกันที่นี่ซึ่งวันนี้ก็กินชาบ,บูกับหมูกระทะกันกบกิบกบกิบอืมใช่ไหมผมควัญโมจะได้อะไรไม่บอกอ<ต>ันนี้กี่ขวบแล้วสิบสองขวดสิบสองขวดล้ว ก็จะจากี่ขวจะจากห้าสิบห้าขวเดี๋ยวเราไปดูเจ้าของมันเกิดอีกคนหนึ่งดีกว่าซึ่งแม่กับน้บโมเกิดวันเดียวกันเดือนเดียวกันพอดีเป๊ะสิบเก้าสิงหาคมน,นะวันนี้ก็อัดตอนสิบเก้าสิงหาก็ไม่รู้ว่าจะปอดเมื่อไรนะบุ๊คิดว่าจะตัดคลิปเสร็จเมื่อไรใช่ครับมันก็ตัดคลิปกว่าจะเสร็จก็ เราจะไปดูเจ้าของวันเกิดอีกคนหนึ่งนะฮะไปครับจะให้ดูผ้าป่ารืปลาอ้อันนี้อัน,นให้ดูแค่ตรงนี้พอ่ตรงนี้พอไม่อยากจะแปลว่าน,นี่นะมันเป็นเรียกว่าพวกถ้วยจานของสะสมอะไรเนี่ยนเะนี่ยเคยกินหรือเปล่านะโอเคนะแล้วเราไปเจอเจ,อเจ้าของ มันเกิดอีกคนหนึ่งนะฮะไปครับเดี๋ยวเราไปดูเจ้าของมันเกิดคนต่อไปช่อในบ้านเราอ่ะมาเลยนะโมเจ้าผ้ามาเลยอุ่ยตกใจอายุเท่าไหร่อะจะถามอายุได้ป่ะถามเ็ลเกิดสองสูนอะไปนับเอา2สูไปนับเอาไม่หวยด้วยเดอกตกปากแหกเกิดวันอะไรครับ เกิดวันเที่ยทอะไรครับเปิด19สิงหาค่ะวันนี้เรามีอะไรบ้างวันนี้เรามีอะไรบ้างวันเรามีชาบูค่ะเรานําเสนอชาบูนะคะชาบูเต็มเต็มหนึ่งค่ะอร่อยเวอร์เาไม่ได้งใจเดี๋ยวเดี๋ยวน้องๆมันบอกว่าเตามันไฟมันแรงไปอะลูก เดี๋ยวเราจะตัดภาพอีกตอนเออตอนกินแล้วก็ตอนเปิดของขวัญนะฮะโมาเลยมาแล้วมาแล้วอ่ะตอนนี้นะคะเรากำลังกินชาบูหมูกระทุ้อ่าดูรีวิวเราเซลลชาบูนั่นๆ 哪个这。Like ก็เสร็จสิ้นภารกิจเรียบร้อยนะครับก็คือวันเกิดของผมนะครับผมก็เลี้ยงหลายอย่างไปม,มากมายและได้ของขวัญวันเกิดนั่นคือสายม,มโนโวลเลยนะ <Okay. S 1> เอ่อไลนิ่งไลนิ่งนะก็อยากได้มานานแล้วก็เชื่อมต่อ iPhone ผมได้นะ mm hmm. ก็เนี่ยทีมงานพรดีเราก็จะมีใช้แล้วนะก็จะไม่มีเสียงบรบกวนและเสียงดังเอาเอีกแล้วนะครับนี่ครับดีไหม low, low, low. โรล<ๆ>โรลโรลกดของไมใหน่อยนะนะก็วันนี้ก็ขอลาไก่อนฮะอย่าลืมกดไ like, ลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ mm hmm. ขอบคุณครับบ๊ายบาย